อัตตปือปึงขายคำแหลกกี่ไก่เมย โอโนสารวันกี่ให้ประกายแสงลากระบองนาลาเอ้ย โอ้ยหนอคำผู้ดีเอ้ย
โอ้ยไส้เอ้ย เจ้าผู้สูงขาวดัวขั้นทุ่งไม่ตรงทงเทเด หูจักเพแล้วว่าเจ้า โอ้ยบ่าวผู้ไทยเอ้ย เจ้าผู้สูงขาวดัวขั้นทุ่งไม่ตรงทงเทโน หูจักเพแล้วว่าเจ้าองค์ใจน้องหักประสงค์น้อยเอ้ยน้อยลูกลู อยากเป็นครูเมื่อยามนอนนา โอ้ยน้ำห้วยน้อยไหลพาสวนขิง น้องนี่ว่าอยากบิดขิงเขาไหมส้มเอ้ยสู้ผู้อื่นเทเด โอ้ยสู้เพิ่นมีมองกองสิข้องใดปองจังเลอ โอ้ยน้ำล้นห้วยเหลืองแข้งควายอีเมดอนเทเด น้ำเอ้ยน้ำล้นตอนเหลือแห้งน้องผู้เซอไซ น้องสิเซอเซอดักแทงบนไปไหม ยากไหลน้อยากยุงยังคือยุงอยู่ในป่า อ้ายเอ้ย สาวผู้ไทยไปขุดแย่ ทางอำเภอนาแก่ขุดแล้วเอาไม่แย่ อ้ายเอ้ย โอ้ยบัดหาแย่แลนเขาตรงส่งสลงห้องว่าพี่เลย
มา
อยู่นี้ละ
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
วงกลมวงกลมวงกลม
โอ้ยบ่อยากเอา